ตับมาอีสานไทยปนกันใจไอ้สั่นละมาเจอนวลนางตาต่างลางเลียงลางพาเดินพูดให้แล้วก็เกินย้ำมองอีน้องข้าต้องข้าจองมองตาผ้ายาง ยางยางยางขันยางอยู่ข้างนำเที่ยวแล้วเอาไปสองเขาได้ไหวหลวงพ่อบาแหลมขอมาแกมซ่อนใจน้ำบานขอเป็นวานมาห่วมสวนน้ำพอตรงนี้ฮักกระดอลานเจ้าโอ้เอ้ย
เอ๊ คุ้มแล้ว ไปอุบลต่อ
คุ้มมาก
คุ้มมากแสบเนาะ
อร่อย
จ่ายน้องแกรม20,000
ว้า
ครับยังไม่ลองได้มาอะไรแล้วอ่ะน่ารักขอให้หนู
ว สอบ ไปสอบไปวันนี้ไปคลองอีหลี
พี่ดิวขอให้หนูประสบความสำเร็จในชีวิต ขอให้หนูมีหน้าที่การงานที่ดี แล้วก็ขอให้หนูเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เป็นแบบอย่างที่ดีของสังคม และคนรอบข้างต่อไปช่วยเหลือสังคมต่อไปถ้ามีโอกาส โอเคนะครับ น่ารักมาก
ก็
แล้วก็คุณครูชินจัง คุณครูชินจังวันนี้จะมาร้องเพลงอะไรครับ
มักสาวเฒ่าครับ
มักสาวเถ่า
เปลี่ยนเพลงในบ่นี่
มักสาวเถ่า น้องชินจัง20,000เหมือนกันนะครับ ก็ขอให้น้องคนนี้ปีนี้เท่าไหร่แล้วครับ อายุ
23ครับผม
23ขอให้หนูประสบความสำเร็จนะครับร่ำรวยมีเงินมีทอง แล้วก็สุขภาพแข็งแรงดูแลสุขภาพด้วย แล้วก็ขอให้หนูเป็นคนดีแบ่งปันเมื่อเรามีโอกาส นะครับเป็นคนดีของสังคม
เลิศ
ตอนนี้นักร้องในค่ายโตเกียวอยากมาหมดแล้วนะนี่
ตอนนี้ใครโตเกียวร้องไห้แล้วนี่
ไม่พี่ดิวคุยในไลน์ไงว่าแบบถ้าโตเกียวมาได้พี่ก็จะให้กำลังใจ แต่พี่เข้าใจว่าคนเรามีหน้าที่ มีงานที่ต้องรับผิดชอบ เพราะว่าชีวิตพี่ดิวอะ
อะไรนะ คือเป็นหมด
ชีวิตพี่ดิวมันไม่ได้แบบ เข้าใจไหมคืออายเป็นคนยังไงคือบิ๊กอะ มาจากคนอายกับบดามา แต่ยังหน่อยๆขอให้เจอหน้าน้อง มือเนี่ยคือแบบว่าแม่นน้องร้องเพลงนี่แล้วก็ไปอายกับบ่ว่า
เก็บไปเนี่ยเก็บไปเนี่ยโอเคไปเนี่ยโอเคไปเป็นนานแล้ว
ฮะ โอเค แมนน้องบิ๊กร้องเพลงแค่เครื่องเพลงเนี่ยให้ฟังเนี่ยนั่งกินข้าวแล้วก็ไปอุบลอายก็ให้ไปเดอีหลีอายเป็นคนจังซี่
ผมเพ
อายแปะอีหลี
ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยแต่ก็แห้ง
เพราะว่าอายเป็นคนจังซี่อีหลี พี่น้อง แซวอันนี้ไอเฮ็ดเองกับข้าว